สวัสดีครับอยู่กับผมต้าเซียนกระดือต้าเซียนกระดือ
เฮ้ยอะไร
หวนดู
ซื้อกระเดียนอะไรวะ
ต้าเซียนกระดือ
โอ้ยมันไม่ได้หวนเลยอะไรเนี่ย
มาวันนี้ผมจะมารีวิวขนมในตำนานขนมอาหารญี่ปุ่นกันครับ
บอกก่อนเลยว่าอันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยทุกอย่างเห็นไหมนี่คนมาจากญี่ปุ่นเลย เยอะมากๆอะอะไร เหมือนคลิปใครวะตรงนี้มัน
ตลาดไอ้ตามแบบร้านผักเดี๋ยวนะ
การกระทำทั้งสถานที่ทั้งคอนเทนต์มันคุ้นๆไหม
สถานที่แค่เปลี่ยนจากฝั่งนั้นมาอยู่ฝั่งนี้
และไม่เหมือนอย่างเดียวตอนนั้นช่องกูอันนี้ช่องมึงเหรอ ไม่ได้ปีนขึ้นมาเป็นคนบอกเลยนะ ไม่รู้อะไรของมันไม่รู้
เมื่อกี้ได้ยินอะไรกระดึดกระดืดอยู่สงสัย
ต้าเซียนกระดืด หวนกลายเป็นปื้ดเซียนกระเด้าไง
อ๋อก็คือมึงก๊อปกูนั่นแหละ ใช่ไหมเอาตรงๆอ่ะ
ไม่เมื่อวานนี้ไปกินข้าวกับมันบอกว่าเนี่ยพี่ก๊อตเดี๋ยวถ้าผมเห็นคลิปพี่ปื๊ดทำอะไรนะผมจะทำตามแล้วผมแค่ปรับเปลี่ยนแค่นิดเดียวนี่เป็นไงผมฉลาดไหมผมไม่ต้องคิด
พูดตอนไหนวะ
เมื่อวานค่ะ
มึงนี่นะ ทีหลังกูต้องแอบถ่ายแล้ว
คลิปต่อไปเอาอะไรดีรอดอไหม
รอดอ
ใช่
มึงอย่าเอาผลกูทุกอย่างเลยเหรอ
อย่าลืม2 วิธีนะรอดอผู้ชายกับรอดอผู้หญิง
เออว่ะ
มึงเอาช่องกูไปเลย
ขอก๊อปได้ไหมคอนเทนต์ขอก๊อปได้ไหม
โอ้โหมึงมาถึงขนาดนี้แล้ว มึงอย่าใช้คำว่าขอ
ต่อไปของเขาคือทำอะไรนะเปิดคลิปมาต่อไปของเขาคือทำอะไรทำตามเลย
กราบสวัสดีครับ
อันนี้ตอนต้นคลิปกันต้นคลิป
ก็ลืมเหมือนกันกูทำอะไร
อันแรกเลยคืออยากกินอันนี้ดูเห็นไหมความเป็นแบบพุดดิ้งข้างในมี6แพ็ค
หน้าคล้ายๆอะไรนะพุดเดิ้ลเหรอ
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง อันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะครั้งแรกนะของญี่ปุ่นใช่ไหมสั่งมาหรือว่ามึงไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นมาเลย
เวอร์น่ะ
ไม่มันซื้อมันไปญี่ปุ่นก่อนที่จะมาอยู่สตูเพราะขนมเนี่ยมันเก็บได้เป็นปีไง
จริงเหรอขนาดกูชวนไปลาวมึงยังบอกเก็บตังค์ก่อนเลยพี่อะไรของมึงอ่ะ
ไม่นี่ไปกับพ่อกับแม่ไงพ่อแม่ออกให้ นี่หน้าตาของแพ็กเกจนะดูข้างในแล้วดูความอย่างนี้นี่หน้าตาเป็นพุดดิ้งเลย
กลิ่นนี่ใช่เลยอ่ะ
ใช่ เคยกินเหรอ
ป๊าด
ใช่ใช่ใช่ มันเป็น feel แบบคาราเมลนม
ไม่เหมือนแค่พวกเรานะเหมือนทั้งไอ้นี่ด้วยเนี่ยตอนนี้ผมถ่ายมันก็เพิ่งตื่น
ไม่มีที่ถ่ายแล้วเหรอ
เอาลงหลังไปอีกนู่นอีก
เฮ้ยมันหมดฮาโลวีนแล้วแต่งตัวเป็นฟักทองทำไม
กินไหมก่อนไปถ่าย
ใช่
นี่พุดดิ้งเด้งๆเลย
เยี่ยมปุ่มพี่เมย์ก็มา
อันนี้อร่อยอ่ะ
อะไรอ่ะมาอย่างนี้เลย เหมือนกันแปะ อร่อยนะ
อร่อย
หวานอ่ะชอบดี
อะไรอะไร
อะไรอ่ะชื่ออะไร
โชจู
เฮ้ยมันไม่ใช่
อ๋อญี่ปุ่นมันต้องสาเก
ใช่
เอาจริงรสชาติได้อยู่นะหวาน
หวาน
แต่ทำไมผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบมันจืด
คล้ายๆกัน
เออเออเอ๊ะทำไมมันมีระบบอัตโนมัติลง
มันจืดแต่มันหวาน
เดี๋ยวนะ
ด้วยอะ
โต๊ะที่พี่ใช้ตัวนี้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เลย ผ้านี้ด้วยมั้งเนี่ย สีดำเหมือนกันเป๊ะ
มาอันต่อไปอันเมื่อกี้ผ่านชอบกูชอบแต่ว่าให้แค่ 8พอแต่ว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นวานิลา
อันต่อไปผม ที่8เหรอผม6 นั่นน่ะ
ผมให้7
หรอมัน
ผมให้ไม่ได้อะเมื่อกี้ผมให้พี่เมย์กินไปหมดแล้ว
เอาเหรอเอ้ยมันมีอันนึง นี่
มีตั้งหลายอันก็ไม่เอา
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อุ้ย ให้เหลือแค่7พอเหลือแค่7พอเพราะว่าชิ้นมันเล็ก
ทำไม คิดแคทนี่เป็นของอะไรวะ
ญี่ปุ่น
นี่แค่ของญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
ดู
อ๋อเออว่ะ
ญี่ปุ่น
มันไม่เหมือนของไทยที่ไทยเรานะ
มันอยู่ไทยมานานจนมันละลายอ่ะ
ของไทยจะกรอบกว่าตัวเวเฟอร์กรอบกว่า
เหมือนอันเนี้ยมันเยอะกว่าไอ้ที่มันเคลือบอ่ะ
ใช่
ช็อกโกแลตเยอะกว่า
ช็อกโกแลตเยอะมากจ้ะ
เพราะผมเคยเห็นมันมีรสไทยชีสชาเย็น
ชาเขียว
ชานมชาเขียว
มีทุกอย่าง
นี่อันนี้ผมหยิบมาแล้วผมอยากรู้มันคืออะไร
มันเป็นแบบแม่มดน่ะดูแบบลึกลับดีอ่ะ
เหมือนเม็ดอมมีแบบรส
ที่มันอมแล้วมันแตกในปากปะ
อมแล้วแตกด้วยปากกินไม่ได้เลย
เมื่อกี้ผมมาแค่หน้า
ไม่ไม่คือฉันจะให้มันแตกในเอ้ยหมายถึงว่ามันป๊อแปะในป๊อแปะในปากไง
ไม่อยากพูด
เคี้ยวเข้าไปแล้วมันเปาแปะในปาก
ใช่
โอ้โหใช้คำพูดเนี่ยมันเหมือนจะมีรสส้มแล้วก็รสอะไรอ่ะเชอร์รี่แล้วก็รสเป็นเหมือนรสน้ำอะไร
อ่ะ
โซดาปะ
บูโซดาอย่างนี้เหรอ
อ่ะลองเลย
มีรสผีน้อยด้วยนะ
ฮะ
รสผีน้อยนี่คือรสอะไรกลิ่นน้ำเหลืองเงี้ย
เอาซะไม่กล้าลองเลย
กลิ่นน้ำเหลืองกลิ่นซากเน่าอะไรอย่างเงี้ย
กินแล้วไม่กล้ากินอ่ะ
เหมือนให้สุ่มอ่ะลองหยิบคนละ
นี่ขอดม
นี่ไงเดี๋ยวน้ำเหลืองหรือเปล่าเนี่ย
สีเลย เดี๋ยวนะ
ไม่รู้แหละแต่ฉันขอสีสดใสแล้วกันผมสีชมพู
เพิ่งกินนะเอาเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวลองของแปลกๆแล้วกันสีเทา
โอ้อันนี้เหมือนไอ้น้ำมูกเลยอ่ะ
โจน
เจเคลองก่อนลองก่อน
อันนี้น่าจะรสผี
เจเคลองก่อนเดี๋ยวคุณนะ
รสส้ม
อันนั้นจะส้ม ต้า นี่น่าบลูเบอร์รี่ป่ะเชอร์รี่
ดี
แอปเปิ้ลเหรอ
เนี่ยของเราแปลก
เออแม่งองุ่นก็บลูเบอร์รี่อ่ะ
รสอะไร รสมะนาวตอนแรกผมคิดว่ามันจะแบบสุ่มให้แบบว่ามีอันที่ไม่ดีกับอันที่ดีแต่มันก็ดีหมดแหละ
มันมีขมตามว่ะ
อันต่อไป
ได้ถ่าย insert ไว้บ้างไหม
อันนี้สวยจังวะ
ช่องกูมี insert นะ
ต่อไปอะไรครับต้า
เฮ้ยอยากลองอันนี้ว่ะ
อันนี้ถั่วอันนี้อร่อย
อันนี้ตัวเหรอ
ใช่
นี่ผมอ่านชื่อ
เคยกินเหรอ
เคยปกติญี่ปุ่นอ่ะเวลาเขากินขนมหวานอ่ะเขาจะมีถั่วบดโรยถั่วลิสงบด
มันเรียกว่าลูกอมผสมผงถั่วเหลือง
เออ
ที่นาโตะอัดเม็ด
เหมือนเคลือบถั่วอ๋อมันเป็นแบบว่าเป็นเม็ดอย่างนี้เลย
เออ
มันยังไม่กัดนะโอ้ยกลิ่น
แล้วมันไม่หวานมากด้วย
ชอบเหรอผมไม่ชอบ
กินเหมือนอาหารหมาเลยว่ะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอา
กินเหมือนอาหารหมา
อาหารหมาแบบหวานๆถ้าใครชอบถั่วจะชอบก็แหละ
เนี่ย
มันไม่ได้เคลือบด้วยถั่วมันเป็นถั่วที่อัดเม็ด
มันมีถั่ว มีอะไรล้างปากไหม
โจโจ จะให้เป็นโจโจให้ได้อะ
มาต่อไปอันนี้คืออะไรฮะคุณตาต้า
ผม มันคือสาหร่าย
แปลกว่ะเฮ้ยมันเหมือน
ฮะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะม้วนม้วนม้วนปะ
มันไม่เหมือนสาหร่ายมันเหมือนไอ้นั่นน่ะที่มันหวานของไทยเราอะ
ลิ้นจระเข้ไอ้ลิ้นมังกรอ่ะ
อ๋อ ไอโคล่า
ลองดู
อุ้ย
แต่อันนี้บางกว่า
เขาทำมาจากสาหร่ายหรือเปล่าแล้ว
เยอะเลย
จริงเหรอนี่ทุกคนดูใกล้ๆดิ
ก็เคลือบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
บางแบบบางเฉียบเลยอ่ะ
เนี่ย
ไอ้ย่าเหมือนบ๊วย
สาหร่ายจริงวะเนี่ย
แหม
บ๊วยแหละ
แล้ว
ไม่อร่อยอ่ะหรือว่ามันจะหวาน
ขออนุญาตผ่านหน่อยได้ไหม
ขนมจริงเหรอ
เนี่ยมันคือสาหร่ายเคลือบผงบ๊วยหรือเปล่า
ใช่มันเป็นสาหร่าย เป็นสาหร่ายเลย
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไม่ได้แค่ผมก็ไม่ผ่าน
โอ้โหอันละ40 กว่าบาท
ข้ามเลยเอาอะไรล้างปากโชจูก่อนนะ
พี่ก็ยังไม่เกี่ยวกับโซจูเนาะ
ก็ว่าไปสาเกชัด
มาอันไหนต่อดี
ขนมนี้มันผ่านไปด้วยความเร็วแสง
อย่าไปพูดถึงมันไอ้ตัวเนี้ย
มาไอ้กล่องนั้นได้ไหมกล่องสี
เฮ้ยเป็นกล้องโฟโต้
มันเหมือนชัตเตอร์ที่แบบกดปุ๊บแล้วขนมจะออกมาเป็นลูกเล่นของเขา
ทำไมผมคิดถึงมันรู้ขมิบตูด
เม็ดข้างในเป็นแบบนี้
แข็งมาก
หวานไหม
หวานเหมือนขนมของไทยนี่แหละไอ้ที่ว่าข้างในเป็นผงขาวอ่ะ เนาะ
น้ำตาลเคลือบข้างนอก แล้วข้างในก็เป็นไส้
มีความเย็นๆดูได้เลยว่าเป็นขนมที่แบบว่า ขายให้เด็กเพราะมีลูกเล่นแบบว่าเป็นแบบกล้อง มาอันต่อไปอันนี้รสเหมือนกันมีโคล่ามีอะไรวะ
สดรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์
โซดา
ฮอนด้ามิซู
แล้วก็เลมอน ประมาณนั้น
อันนี้ก็ผ่านไปเร็วๆอันนี้น่าจะเหมือนกันหมดอ่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวแบบโบราณโบราณเนี่ย
เหมือนขนมสมัยก่อนเลย
ใช่ไหม
มันคือไอ้โคลาอัดเม็ดที่พี่เคยอันนั้นจริงๆ
โอ้เปรี้ยว
โอ้
เปรี้ยวเลย เปรี้ยวทุกเม็ดเลยเนาะ
ชอบ
ชอบเลยแล้ว เฮ้ย
อร่อยนะ
เอาไปกินเล่นตื่นนะ จะทำ
นี่แหละการงานของผม
โอเคอยากลองอันนี้อ่ะเฮ้ยแต่ดูตรงเนี้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะแคบหมูอ่ะ
โอ้
นะเหมือนแคบหมูแต่ว่ามันเป็นเหมือนนุ่ม
นุ่มๆหนึบ
เปิดมาอาจจะเป็นแคบหมูนุ่มก็ได้
อันนี้น่าจะเหมือนไอ้ลิ้นมังกรอะไรอ่ะ
ไม่เอาว่า ความยืดดิ
รู้สึกจะหนากว่าหนึบกว่ามีความเปรี้ยวกว่าหวานน้อย
ลิ้นมังกรมันจะหวานเลยอันนี้มีความเปรี้ยวด้วย
เนี่ย
ร
สโคล่า
กลิ่นโคล่าเลยนะแต่มี
มีบางบาง
บาง
มันจะเน้นหวานกับเปรี้ยว
นี่มากินไอ้นี่ด้วย
เยลลี่
ลูกพีชเหมือนอะไรนะพี่ก๊อตของเราอ่ะที่เขาใส่
ลูกจาก
ลูกจาก
เมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรผิด
เพี้ยนเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะไรสักอย่าง
มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่เลย
จุ่มจิ้มเล็กๆ
แล้วจุ่มจิ้มอะไรจุ่มจิ้มไงถ้ามาประกบกัน
มันเหมือนลูกตาลอย่างวะ
ไอเนี่ยลูกชีส
โหหนึบมาก
กินหอมมาก
หนึบเลยอ่ะ
พีชแรงเลย
กิน
จะกินเข้าไปมันรู้สึกจืดๆไงไม่รู้มีแค่กลิ่นหรือเปล่านะหวานนิด
ๆอันนี้น่าจะเป็นเหมือนเล็กๆจุ่มจิ้มนะ จุ่มจิ้ม
ๆจิ๋ว
ถ้าผมติดคลิปผมติดเพราะจุ่มจิ๋วจิ๋มอะไรของพี่เนี่ยผมจะด่าพี่ให้ดู
เหมือนขนมหมาเลยให้หมาแบบแท้ฟันเล่นน่ะ
สู้ฟันมาก
Water Gummy Peach Water Gummy เจลลี่น้ำนะ
เหรอมันเหมือนเยลลี่หินเลยวะ
มันหนึบไงว่าขนมญี่ปุ่นเขาส่วนมากเขาจะเป็น feel เหมือนเจลลี่รสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนี่เล็กลงมาหน่อยโอ้โหเล็กเลยอะ
อร่อยนะแต่มันไม่เต็มปากเต็มคำอ่ะ
ใช่ไหม
คือมันต้องกินแบบทีละ10 อันนะ
มันต้องตำเลยเขาถึงทำมาให้เยอะไงเอาคนละอันนี่หว่า เพราะว่าในซองหนึ่งอ่ะมันมีเยอะนะแต่อันที่แย่ที่สุดเลยคือเลยไหมสาหร่าย
เออใช่นี่ไงไอ้สาหร่าย
สาหร่ายคือแย่สุดแล้ว
วากามิเนี่ยวากามิบวย
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไอ้อะไรกะละมังอ่ะกะละมังอ่ะ
กะละแม
กะละแม
แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องกันอะไร
พลาสติกกินได้ว่ะลองดิ
เราจะกินพลาสติกแล้วเหรอ
กินได้ฮะกินได้
เฮ้ยได้จริง
ญี่ปุ่นชอบทำแบบนี้
หรอเออเรื่องกินทั้งตัวติดู
ยุคสมัยนี้ข้าวยากหมากแพงถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
เอาพลาสติกมันกินได้นะ
เลย
เคยเห็นไอ้หน้าของไทยไหมไอ้ที่มันเป็นแบบแผ่นๆอ่ะ
ผมนึกถึงหมากฝรั่ง
ผมนึกถึงข้าวที่มันเขามานวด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 แล้วก็แบบ
ก็โมจิ
เขาคุกคีกับข้าวหมักนะจะมากกว่า
ยังไม่หลุดจากไอ้นี่
สาโทอะไรเงี้ย
แต่ดูเนี่ยความแบบพลาสติกหุ้มเห็นปะอันนี้คือกินได้เลย
พี่ลองไหนๆเอาเลยเอาต่อ
อันนั้นน่าจะไม่ได้มั้ง ละลายไหม ไม่ละลายเลย แต่ว่าเด็กๆบางคนต้องดูดีๆนะบางอันก็กินไม่ได้บางอันก็กินได้นะ
ไม่ใช่จะไปกินทั่ว
เห็นว่าแบบแม่งห่อมาอย่างนี้ เห็นช่องพี่ตาต้ากินได้ไม่กินต้าติดคอ มาอันต่อไปอะไรดี
อันนี้ ผมกินเอง
คืออะไรอ่ะ
อ๋อมีแค่อันเดียว
หรือจะผัดกัน
ผัดกัน
ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนแล้วก็
เอาก่อนเลย เอาก่อน เป็นยังไงบอก
พี่ขอ
ชาวบ้านชาวช่องเขาสิ
ขอชิมผงได้ไหมอ่ะถือ
ชอบอ่ะ
มึงชอบมึงก็บอก
ว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวกินต่อๆกันไป
ไม่เป็นไรกินแค่ผงแล้วไม่ตอนนี้คือคนดูอยากรู้แล้วว่าไอ้ลูกอมอ่ะมันรสชาติยังไงเป็นยังไง
คุณรีวิว
ลูกอมอ่ะมันหวานอยู่แล้วแต่ผมพูดจริงๆนะไอเนี่ยบอกความรู้สึกไม่ถูกว่ามันรู้สึกรสชาติเป็นไง
มันหวานแต่มันเป็นแบบหวานเบาๆไม่ใช่ความหวานมันเบานะแต่ว่า texture มันเบา
เอาหลอดไหม
ไอ้นี่
มันมีความหวานนิดๆเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เย็นหน่อยๆ
จริงๆอธิบายไม่ถูก
อันนี้เป็น feel ขนมหวานมีเนื้อของส้มอยู่ข้างในต้องมีช้อนตักกันเนี่ยว่าอ่ะคุณคนเดียวแล้วก็ยกเลย
หรือเราจะอีสานสไตล์
จ้วง
โอ้ยเป็นพุดดิ้งโอ้ยมันน่ารักมาก
ผัดกินเลย
ว้าว ชอบกูชอบ
ผัดเด้อมันมีเนื้อส้มอยู่ข้างในด้วยนะ
กินให้หมดไปเลยทีเดียว
เป็นไง โอ้ทำนานแล้วกูไม่อยากกินแล้ว
คืออะไรคือ
นมแบบนมญี่ปุ่นอ่ะ
ขอดมหน่อย
แต่อร่อยอร่อย
เหมือนมี เขาเรียกอะไรกะทิ
ไม่มีกะทิ
ญี่ปุ่นมีกะทิด้วยเหรอ
งงอ่ะรสชาติงงอ่ะ
มึงชอบคนเดียวไปเถอะไม่ชอบ
นมเปรี้ยวเหรอ
นมเปรี้ยวเจือจางกับน้ำเปล่า มันจะข้นมันก็ไม่เข้มข้นนะมันบางๆอ่ะมันแบบ
มันเป็น โยเกิร์ตนมเปรี้ยวจางๆบางๆอ่ะ
เออ โอ้เละอ่ะเละหมดแล้วอ่ะ
มันไหลแล้วมันไหลแล้วมึงก็ไม่ใส่อะไรมันดีๆอ้าวเรียบร้อยแล้วยากกว่าเดิมอ่ะลองชิมลองชิมอ่ะ
ชิมชิมชิม
คนละอันมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้
ว่านี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องมันทำหลอกกันเนี่ย
เฮ้ยไม่อันนั้นมันแต่ละอันไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ส้มอ่ะ
ทำไมส้มรสชาติแปลกๆวะ
กินเลยอ่ะ
มันน่าจะซึมซับน้ำไอเนี่ยเข้าไป
อ๋อมีเนื้อส้มลูกพีชอันนั้นอ่ะลูกพีชอันนี้ลูกพีชขาว
ไม่กินแล้วใช่ไหม
ช่องกูไม่ได้ทำอย่างนี้นะ ทุกคนอย่าคิดว่ามันเลียนแบบช่องผมนะเป็นการรีวิวที่ไม่น่ากินต่อมากเลย
<laughs> อันนี้คืออะไรอ้วกแตกเหรอ
ไม่
ต่อไปเหลือแต่ขนมอันนี้
อ่ะเอาอันนี้ก่อนเว้ยแต่อันนี้มันเป็น
แต่นี่
feel คอนเฟก
พี่ก็บอกว่าว่ามันอร่อยอันเนี้ย
กอวิกาบ๊อบอะไรนะ
พี่ก็บอกว่ามันอร่อย
ใช่มันเป็นคอนเฟก feel แบบเคลือบคาราเมลแล้วก็อัดให้เป็นลูกพิซซ่า
อันนี้อร่อยกว่า
feel บราวนี่อ่ะเป็นบราวนี่กรอบอ่ะดูดิ เหมือนคอนเฟกทำเป็นบราวนี่อ่ะ
อุ้ยหอมนะหอมน่ากินนะ
นะเนื้อมันเหมือนจะแน่นแต่ไม่แน่น
ช็อกโกแลต
พอ
ใช่
ช็อกโกแลตน้ำตาล
อร่อยเนาะ อร่อยมาก
มันขายที่เซเว่นผมไม่เคยกินเลยเนี่ย
สรุปคือซื้อที่เซเว่นเหรอ
มาถึงเซเว่นก็มีขายแบบนี้รสชาติมัน
อ๋อ
อร่อยอันนี้อร่อยกินเล่นได้
แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้
ไม่อร่อย
อันนี้เป็น
เหมือน snack โด
วงเหมือนไอ้นี่บ้านเรา
อะไรโดเรมอนเหรอ
เออว่ะมึงก๊อปโดเรมอนปะเนี่ย เหมือนจะเป็นรส
มะเขือเทศ
ปิงหรือเปล่า
หยกแดง ไม่รู้อะร
ปิงย่าง
ปิ้ง
สปิ้งย่าง
เออ
อ๋อนี่รสปิ้งย่างทุกคนคนบ้าเราปิ้งมาทำเป็นรสชาติกินเหมือนขนมบ้านเราเลย
หรอทำไมผมนึกถึงอาหารป่า
น่าเป็นรสพริกหยวกแหละเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นมะเขือ
แต่
ไม่มีกลิ่น
มะเขือเทศ
แต่ว่าผมซื้อผิดที่เป็นปิงย่าง
มันไม่ควรเป็นปิ้งย่างพี่ไม่มีอะไรควรเป็นปิ้งย่าง
รสชาติ ไม่แปลกเนาะ
ไม่แบบโอเคนะ
แต่ผมไม่ถูกปากผมอะ
เฮ้ยพี่ว่ามันอร่อยนะ
อะไรปะ
อะไรพี่ก๊อตอ่านภาษาญี่ปุ่นออกด้วยเหรอ
ไม่หรอก
อ๋อที่ขำก็เพราะอ่านไม่ออกนั่นแหละ
ไม่แต่ผมสงสัยว่ามันไม่เหมือนพริกมันไม่เหมือนมะเขือเทศมันเหมือนไข่ปลา
มีคำอ่านไหมโอ้โหญี่ปุ่นเต็มถุงเลยทีนี้
นี่ผมอ่านออกอ่านว่า
สรุปเป็นรสชาติไข่หมา
ขนมข้าวโพดอบกรอบรสไข่ปลาด็อก
เฮีย
ไข่ปลา
กล้าให้อ่าน
ไข่ปลา
คอส
ญี่ปุ่น
อ๋อไข่ปลาคอส
ไข่ปลาดอก
ไข่ปลาคอสอะ
ไข่ปลาคอสปลาคอสที่ทำให้บอสกินตอนนั้นไงไข่ปลา
ฮะ รสชาติไข่เหรอ
เออลูกไข่
นั่นคือไข่ปลาคอส
เออแปลกดีเหมือนกันเว้ยแต่กินเข้าไปไม่มีรสชาติอะไรที่เป็นแปลกๆเลยนะ
เออ
แล้วถ้าพี่รู้ว่ามันไข่ปลาคอสพี่กล้ากินไหม
เดี๋ยว
กูก็กินหมดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่อร่อยว่ะ
พี่ไปพี่
ไง
บ้าไป
ไมาคืออันนี้มันเป็นขนม
ได้เลย
เป็นชิ้นๆเลย
ที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่น
ฮะเหรอ
หรอเทียบกับไฮโยเจ
รู้ได้ไง
อร่อย
ลลี่อันไหนดีกว่ากัน
โอ
ไฮโอเจลลี่ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ากินได้ทุกเพศทุกวัย
้
อ๋อ
อันนี้เทียบไม่ได้เลย
เออ
ถูก
อ่ะ อร่อยกว่าอร่อยกว่าเฮ้ย
ถูกถูก
เฮ้ย
เออ
ไฮโยเจลลี่อร่อยกว่า
ถูกด้วย อ๋อ
มึงก็ถูกตามกูไปทั้งหมดเลยเนี่ยข้างในจะเป็นแบบมีครีมนิดๆแต่ว่าซองแม่งหลอกตายไหน
อ๋อ
แต่พอกินไปแล้ว
ซองครีมโคตรเยอะเลย
เออกินไปแล้วแบบมันไม่แข็งไปมันไม่นุ่มไปมันพอดีอ่ะมันพอดีลิ้นอ่ะ
กินกับโอวัลตินหรือกาแฟตอนเช้าโอเคเลย
เนาะฟิน
ใช่
ได้
เนาะงำ
เหมาะกับพี่ปูมากๆเพราะว่าไม่ต้องใช้ฟันในการเคี้ยว
อ๋อ
เอา
เหงือกอะนะ
อะไรไปดันเหงือก
อืม
ดันก็ละลายแล้ว
งอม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 
ใช่ อร่อยหอมวานิลามาก
หวานอันสุดท้ายแล้วเอ้ยยังไม่สุดท้ายป่ะ
เดี๋ยวนี้
อ่ะพี่จะกินไอ้นี่ก่อนเลยไอ้นี่ผมอยากกินผมเลยซื้อมาเนี่ย
แต่นี่เรายังไม่มีแก้วช็อตเลยนะ
มันไม่ใช่
อันนี้ดูจากถุงแล้วน่าจะเผ็ดพอสมควรอยู่
พี่ก็บอกว่ามันไม่เผ็ด
เผ็ด
โอ้โหเป็นวงเล็กๆแบบนี้
เผ็ด
คล้ายๆไอ้นั่นไอ้ที่เป็นแหวนๆอ่ะ
เคยซื้อกินแล้วกินอันแรกไม่เท่าไหร่ น่าจะมันอันที่5คือ
มางั้นเรากินทีเดียวห้า
อย่างนี้เลย นี่เลย
โอ้โห ด้วยความที่มันมีไอ้กรอบๆอันเนี้ยแป้ง มันเลยทำให้ลดทอนความเผ็ด
มันเหมือนจะเผ็ดก็ไม่เผ็ดหรือเปล่าวะมันชาลิ้นนิดนึงอ่ะ แต่นี้เผ็ดแล้ว
นี่ signature ที่ผมต้องการแล้ว
มา
แต่นี่กินเล่นได้นะเนี่ย
มันคือ
โซจู
ใช่
อ่ะพี่สาเกก็ได้อ่ะ
มันคืออะไรแต่ปกติถ้าขวดแบบเนี้ยของไทยมันจะเป็นพลาสติก แต่อันนี้คือแบบเป็นแก้วคล้ายๆกับ พวกขวดอะไรนะ
มันเป็น sparkling water
นี่มันความพลิกมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้กลมๆนี้เขาให้ปิด
โลออนเหรอ
ก็ดันลงไป
อะไรอ่ะ
ทานี่เหรอ
ก่อนกินก็ต้องทา
เพิ่มรสชาติ
แล้วก็
ลงไป
หนึ่งสอง
มีความซ่า ฮะอะไรลูกอะไรอ่ะ
ลูกนิมิต
ลูกนิมิตด้วยอะอะไรอ่ะ
ไม่ดีไซน์เขาอ่ะทำให้มันอยู่ตรงนี้ด้วยโค้งงอ
แล้วเวลาตอนเทอ่ะมันจะทำให้น้ำไม่ไหลออกมาทีเดียวหมดเหมือนคล้ายๆกับปากขวดเหล้าอ่ะมันจะมีลูกข้างใน
ลองสังเกตดีๆมันไม่ได้แข็งนะเหมือนเป็นแบบนิ่มๆอ่ะ
หรอ
เห็นปะ
พี่เหมือนขวดแก้วมันโค้ง
สร้างรสชาติหรือเปล่า
มันโค้ง
ไม่ใช่ถ้ามันเป็นแข็งมันก็ต้องมีแบบต้องแป้ง
มันอยู่ข้างบนตอนแรกถ้าหมุนมันแข็งไปนะพี่ก็ก๊อกๆแล้วมันแข็ง
ลองชิมดูสิ
เก็บ
มันรั่ว
อันนี้ขอก่อนอันนี้ใช้ช่วยดีนะ
โอเค
ถ้าขอสักนิดก็ยังดี
นี่ถ้าไปแช่เย็นอร่อย เฮ้ยเอาไปแช่เย็นอร่อย
อ่ะขอชิมหน่อย
มันไม่หวานมากเลยนะมันเป็นแบบกลิ่นแอปเปิลตีแรงมาก
เฮ้ยผมชอบนะ
มีความต้าแล้วก็กลิ่นแอปเปิล
สดชื่นเลยอ่ะ
ตอกย้ำนี่คือตอกย้ำเนาะเพราะมันแข็งนะ
โอ้ ของญี่ปุ่นไฮโยเชนี
อะไรนะ
ไฮโยเชอรี่เชอรี่อารมณ์ดีของคนดีเชอรี่อารมณ์ดีของคนดี
อารมณ์ดีของคนดี
อะไรวะ
ไฮโยเชอรี่ที่อร่อยที่สุดในโลกก็คืออันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายแกะกินเลยแต่อยากรู้ว่าเขามีไว้ทำไมวะ
นี่เหรอ
นี่ไง
อ๋อ
มันจะน้ำก็จะค่อยๆเฉาะจึ๊ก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 
ว่ะเขาก็คิดได้เนาะ
โอ้โหทำอย่างก็ไม่เคยกินเหล้า
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่ก็ขวดเหล้ามันมีไอ้ลูกเนี่ย
หรอ
ข้างในถ้า
มันเป็นฝาไม่หรอที่ค่อยๆเป็นฝา
ปกติกินแต่เหล้าถูกสิ
ไม่เคยกินนะสิ
ไม่เคยกินเหล้า
ไม่เคยกินข้าวอะไรอ่ะ
กินไม่ทันกินไม่ทัน
อร่อยสุดละอันนี้อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนสั่งซื้อได้ที่ไหน อ้าว
Shopee Lazada
ใต้ลิงก์เลยนะนั่นน่ะ ท้ายคลิปนี้มีบอกอยู่
แล้วอันคุณอะไรสุด
อ่ะในนี้พี่ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบอะไรมากที่สุดเหรอ
ก็ไฮโยเจลลี่สิ38
ไฮโยลี่อ่ะชอบอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว
ลองจากไฮโยเจลลี่สาหร่ายวากาเมะไหม
อันก่อน อันนี้เหรอมันนุ่มๆอ่ะ
ผมชอบไอ้ที่เป็นพิซซ่านี่อันนี้
นี่ก็ชอบ
ไม่หมด
ผมชอบไอ้น้ำอันนี้มันมีลูกเล่นตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นแบบดีไซน์ให้มันเท่ๆเฉยๆแต่มันมีฟังก์ชันการใช้งาน
และอันที่ไม่ชอบที่สุดดีกว่าทุกคนให้เป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
สาหร่ายวากาเมะบวย
สาหร่ายไอ้นั่นแหละ
ให้สองอันได้ไหมโยเกิร์ตอันนั้นด้วย
โอ้โหรู้ไหมผมให้ตากล้องชิมอ่ะหน้าตากล้องก็ยิง ยังอยากกินอันนี้เลย
ยังแย่นะ รสชาติคือแบบไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสาหร่ายไงเป็นสาหร่ายแล้วบ๊วยอีกอ่ะเราก็น่าจะอร่อยของเขาแหละ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตมาได้ไงไอ้นี่
นั่นน่ะสิ
อร่อยของเขาไง
อันจริงถ้าเกิดสมมติว่าใครเผลอไปซื้อมาไอ้สาหร่ายไอ้กล่องเมื่อกี้กล่องแดงๆเนาะสามารถเอาไปล้างน้ำได้แล้วก็ไปกินน้ำซุปหม่าล่าได้เลยนะ ไม่ต้องมา
ถ้ามันทำเป็นแบบสาหร่ายกรอบๆแล้วก็แบบว่าโรยผงอะไรที่อร่อยๆแล้วก็น่าจะเคี้ยวเพลินอยู่โอเคไงต่อ
อ่ะไหนๆก็ดำเนินคลิปมาถึงขนาดนี้แล้วปิดเลยไหม
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ไม่ใช่คลิปกูนะเนี่ย มึงก๊อปกูเรียกไงกูพูดอีกเหรอ
ก็มึงต้องพูดสิผมเห็นพี่นี่หยิบมาอันต่อไปเป็นอันนี้มาโอ้รสชาติเป็นอย่างนี้ปังต่อไปเลยดีกว่า
แล้วมันนั่ง
อันนี้อมอย่างเดียว
และกินไม่พูดเลยนะอร่อยพี่ผมชอบอ่ะแล้วใครจะรู้กับมือ ว่าตายแล้ว
ผมว่ามันอร่อย
มาอย่างน้อยเลยปิดคลิป
สำหรับวันนี้ก็ฝากไฮโยเจลลี่ HI-END ชาแล้วก็ฝากเพื่อนๆของเราทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้แก
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
ไปล้างโต๊ะ
เดี๋ยวถ้าผมเห็นคลิปพี่ปื๊ดทำอะไรนะผมจะทำตามแล้วผมแค่ปรับเปลี่ยนแค่นิดเดียวนี่